สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทำไข่เค็มกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อน วัสดุและอุปกรณ์นะครับ จะมีไข่เป็ดนะครับ เกลือ และก็น้ำส้มสายชูนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรานำไข่ไปล้างให้สะอาดนะครับ ล้างคราบสิ่งสกปรกของไข่ออกทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างนะครับ ให้ล้างน้ำเปล่า ล้างไข่ให้สะอาดเลยนะครับ เราจะดูว่าไข่ใหม่หรือไข่เก่าหรือว่าไข่เสียแล้วหรือเปล่า ก็คือจากการล้างนะครับ ถ้าไข่ลอยแสดงว่าไข่เสียให้เก็บออกนะครับ อย่างอันนี้ไข่จมก็คือไข่ใช้ได้นะครับ ปกติ สะเด็ดน้ำไข่ออกนะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนแช่น้ำส้มสายชูนะครับ แช่ให้ท่วมเลยนะครับ แช่น้ำส้มสายชู 5 นาทีนะครับ เมื่อนักเรียนเห็นฟองขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นปฏิกิริยาจากไข่ที่เกิดจากการแช่น้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ให้นักเรียนพลิกไข่กลับด้านนะครับ ให้ด้านที่ไม่โดนน้ำส้มสายชูเนี่ยลงไปโดนน้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากนั้นให้ทิ้งไว้อีก 5 นาทีนะครับ หลังจากเราแช่ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ให้นักเรียนนำไข่มาคลุกกับเกลือนะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนหาภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ อาจจะเป็นกล่องหรือว่าเป็นกระปุกแบบที่ครูใช้ก็ได้นะครับ นี่ หลังจากที่นักเรียนคลุกเสร็จแล้วเนี่ย ให้ใส่กระปุกไว้นะครับ เพื่อที่เราจะทำการหมักนะครับ แล้วก็คลุกต่อไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง4ลูกนะครับ ทั้ง4ใบนะ เกลือนักเรียนจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เป็นเกลือป่นนะครับ แบบนี้นะครับ คลุกให้ทั่วนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนต้องล้างมือนะครับ มือที่โดนเกลือเนี่ย มือที่โดนเกลือโดนน้ำส้มสายชูนะครับ เสร็จแล้วให้รีบล้างนะครับ เพราะว่ามือเราอาจจะบอบบาง แล้วก็น้ำส้มสายชูอาจจะกัดมือได้นะครับ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนหาฝามาปิดนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ หมักทิ้งไว้ 7 วันนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเปิดกันนะครับ หลังจากที่เราหมักไว้ได้ตามวันที่กำหนดแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าไข่แดงเค็มของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ให้นักเรียนนำไข่ออกมานะครับ เสร็จแล้วให้ตอกดูนะครับ ว่าไข่ของเราเซ็ตตัวหรือยัง นี่ นักเรียนดูนะครับ ถ้าไข่ของเราได้ที่แล้วเนี่ย ไข่แดงจะแข็งมีลักษณะแข็งแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนแยกไข่แดง และไข่ขาวออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะครับ เอาออกจากกันให้หมดนะครับ มันจะมีไข่ขาวที่ติดแบบนี้นะครับ เอาออกให้หมดนะครับ อาจจะมีไข่แดงบางลูกนะครับ ที่มันยังไม่ได้แข็งตัวมากนะครับ เพราะว่าไข่แดงบางลูกเนี่ยมันจะมีความใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ไข่แดงบางลูกนี้ยังไม่แข็งตัว เพื่อความชัวร์นักเรียนต้องไว้ประมาณ 7 วันนะครับทำการดองไว้ประมาณ 7 วันนะ อันนี้ของครูดองไว้ 5 วันนะครับ ไข่แดงของครูมีเป็นแข็ง 3 ใบและนิ่มยังนิ่มอยู่ 1 ใบนะครับ หลังจากที่เราแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันแล้วนะครับ ให้นำไข่แดงมาล้างให้สะอาดนะครับ ล้างไข่ขาวออกให้หมดนะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับนักเรียน เห็นไหมมันจะยังมีไข่ขาวติดอยู่นิดนึง เอาออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วครับ ไข่แดงเค็ม